โอเคครับผมก็อยู่กับเกมonepunchman นะครับ วันนี้อยู่กับ ID SV 403 นะครับ เป็น ID เกลวินแล้วกัน ไปดูกันมีอะไรบ้างนะ พลัง 28,000 เลเวล 38 อันดับรันประลอง 96 ครับ อันดับพลัง 2,000 ผ่านด่าน 1,800 ตัวละครสุดแกร่ง 2,500 กิลอยู่ที่ 169 อ่ะ SSR นะครับ มีเกลวินกับราชาทะเลลึกนะครับ
この世界の支配者になる。
ของดองลืมดูของดองเลย ของดองนะครับผมตัวดำอยู่ที่ 45 ใบ ตัวแดงอยู่ที่ 8 ใบ
この世界の支配者になる。
แล้วก็มีเกลวินนะครับ ไม่มีอะไรมากเลยอ่ะ
人間を超越した怪人。
ต้องบอกว่าเป็นเซตใส่ของให้ครบ เดี๋ยวขออัพดาวไปก่อน อ่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเซตใส่ของให้ครบแบบจริงๆนะครับ โอเค ตรงนี้ไม่มีให้แลกนะ
そんな俺は自分ヒーロー。この世界の支配者になる。
อ่ะ อัพเกลวินได้นิดหน่อย
人間を超越した怪人。
โอเค ไปรับของที่ Quest House แล้วกัน แล้วก็มาอัพครับผม เกลวินของเรา อ่ะ เอาให้เกลวินหนาหน่อย พลังตอนนี้เป็น 30,000 แล้วนะครับ โอเค ของก็ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่นะ ต้องไปอัพอีกพอสมควรเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้ราชาทะเลลึกด้วย
あなた不快だ。死んで構わない。
อ่ะโอเค เฮ้ย ทำราชาทะเลลึก2ดาวได้นะเนี่ย เอาดิ ใช้คอราชาทะเลลึกดีปะเนี่ย แต่ตัวละครไม่อำนวยเท่าไหร่เลยที่จะใช้คอราชาทะเลลึกนะ
私が深海族の長にして、この世のすべてを支配する。
อ่ะ โอเคครับผม ขอเอาราชาทะเลลึกลงไปแทน น่านฟ้าก่อนละกัน แล้วก็ใช้เป็นคอราชาทะเลลึก โอเค ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่าจะปังหรือจะพังนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดวลกับเพื่อนในกิลด์หรือว่าจะ PVP ดี อ่ะ ลองเพื่อนในกิลด์ก่อนแล้วกัน อุ้ย กดผิด กดผิด ไปห้องทดลองนิรนามเฉยเลย พลังยันเราอยู่ที่ 31,000 นะ สู้กับใครดี สัก 40,000 ป่ะ เพราะเรามีตัวขี้โกงอยู่ ไอ้ 38,000 เนี่ย อ่ะ ลองดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไง เกลวินนะ ผมมีของ speed ชิ้นเดียวแล้วเป็นของอะไรอ่ะ ของขาวด้วยนะ โอเค หน้ากากหวาน ulti เปิดมาก่อนครับ ตายไปแล้วครับ จีนัท เกลวินเตะ1 ทีครับผมดาชายตอนนี้จรวดอันรอย
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
ตูม ปิดรับ damage ไปตายเป็นที่เรียบร้อยสำหรับพุลิปริซันเนอร์
この世界の支配者になる。
โอเค เกลวิน ulti ไปเก็บไปหมดเลยอ่ะ เราทดสอบพลังน้อยไปหรือเปล่าฟูบุกิพายุหิมะนรกครับผม โอ้โห damage เข้า2อ่ะโอเค เมื่อกี้แบบ เร็วเกิน ผมว่า 50,000 ไปเลยไหม หรือ 50,000 ไปเลยอ่ะ เพราะเมื่อกี้มันเร็วเกินนะครับอ่ะ โอเค นานฟ้าอันตีเปิดมาก่อนสตันเอไออังแล้วนะ เด็กกลัวแขนอุลหมานครับผม คือแบบจะจับตายสตันเราเลยปะเนี่ยอ่ะตายเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเอไออังเตะไปหนึ่งทีทัตสึมุกิตายครับเตะวายุสลาตัน ไม่ทันได้สตันอ่ะคือแบบตายก่อนนะทีมของเขานะครับรัวหมัดทะเลลึกครับผม รับรองมีเจ็บครับ หิวให้จีนอสตีไปตายเป็นที่เรียบร้อยฟูบุกิตีธรรมดาโอเคเหลือน่านฟ้าตัวเดียวเท่านั้นน่านฟ้าอันตีครับ เสียดายสตันเกลวินเราไปได้แต่ก็ โดนเตะตายไป ชิวเกิน นี่พลังห่างกันเกือบครึ่งเลยนะ 60,000 ไปเลยปะ58,000แล้วกันใกล้ๆเคียงอยู่ อ่ะโอเคครับผมมา ราชาใต้ดินพีโร่ครับ เปิดมาก่อนเลย เกลวินเตะไปโอเคเตะวายุสลาตันครับผม ซันจีนอสไปเตะทัตสึมากิต่อโอ้โหโหดมากครับผมสำหรับเกลวินพลังจิตทะลวงมาทัตสึมากิ เตะไปตายเป็นที่เรียบร้อยอะตอมิกปาด รวมมาทะเลลึก ลาก่อยจีนอส อุ้ยเกลวินยังยืนอยู่ เตะวายุสลาตันครับผม สตันไปได้เตะซ้ำต่อตายเหลือราชาทะเลลึกนะครับผมกับ อ่ะก็ต้องจะบอกอย่างนั้นแหละอ่ะเหลือราชาทะเลลึกกับไอสงสารเหรอตายเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โหพลังเยอะกว่าก็ชนะได้สบายๆเร็วเกินอ่ะคือมันเร็วมาก เอาใครดีอ่ะหรือไปเล่นโหมดอะไรดีครับลองไปดูแล้วกันอ่ะมีหายนะบุกนะ ห้องทดลองนิรนามลองไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคเซตเราที่ใช้ก็เอาตัวนี้มายืนหน้าเลยแล้วกันอ่ะ แล้วก็ ใช้น่านฟ้าดีกว่านะครับลองดูนะโอเค มนุษย์โคลนนิ่งพลังงานไม่พอก็ต้องซื้อแล้วครับตอนนี้ แน่นอนครับผมเกลวินเราจะได้เปิดก่อนครับเตะวายุสลาตัน แล้วก็เรียบร้อยครับผมเตะซ้ำไปติดไม่ย่อท้อไอ้พวกนี้มีไม่ย่อท้อใช่ปะ รัวหมัดทะเลลึก ให้แบบนี้ ulti น่าจะดีกว่านะ แต่ก็เก็บไปได้แบบชิวๆอยู่นะ ก็ประมาณนี้เลยกับการลงดันนะถือว่าสบายๆเลย สบายมากอะต้องบอกแบบนี้เลยสบายมาก level up เป็น39แล้วเหรอ โอเคเปิดอะไรเนี่ย ศึกดวลนะครับผม ฮีโร่ปีศาจนะ เราจะไปปีศาจอยู่แล้วนะครับ กดได้ปะ โอเครู้แล้วมีร้านค้า ขอเน้นๆขอเน้นๆเลยแล้วกันสำหรับศึกฮีโร่ปีศาจนะพลังเรา 26,000 ครับตอนนี้ เฮ้ยเขามีเกลวินด้วยอะแต่ใครจะได้เปิดก่อน
この世界の支配者になる。
เตะวายุสลาตัน อุ้ยเสียดาย น่าจะแพ้ไปหรือเปล่าเนี่ยกดข้ามไปเลย โอ้โหแพ้ไปเลยรอบแรกนี่คือแพ้ละเจอเกลวินเหมือนกันนะครับ ขอไม่แบบชิวๆพลังหมื่นกว่ากลัวอะไร เดี๋ยวให้เกลวิน ulti ไปก็เก็บไป10ตัวละ
この世界の支配者になる。
โอเคเตะวายุสลาตันครับผม ลาก่อยครับเตะซ้ำไปจบข่าวโอเคเอาแต้มคืนมา ต้องพันอีกเยอะพอสมควรนะครับ ID นี้ โอเคด้วงราชาใต้ดินเดี๋ยวก็โดนสตันครับผม โอเคใครเปิดก่อนราชาใต้ดินพีโรธ ต่อให้นะครับเตะซ้ำไปโอเค อุ้ยเกือบตายเกือบตายเตะซ้ำไปตายนะครับผมเตะวายุสลาตัน แน่นอนโดนสตันอยู่แล้วสำหรับด้วงแต่จะโดนสะท้อนตายหรือเปล่านี่อีกเรื่อง โอเคเก็บไหม เก็บอยู่ดีนะเกลวินไม่ตายนะครับเตะวายุสลาตัน เกลวินไม่ต้องใช้พลังงานแล้วก็ชนะได้แบบชิวๆอีกแล้ว มีเกลวินก็มีตัวแบก ตัวหนึ่งเลยอ่ะ โอเคมีเกลวินนี่สบายๆเลยนะครับไปไหนก็ได้นะ ตีบอสได้ PVE ได้ PVP ได้ไปได้ทุกอย่างครับผมเตะวายุสลาตัน เรียบร้อยโดนสตันเตะซ้ำไปด้วยแล้วก็รวมหมัดทะเลลึกครับผม บีสคิงหายไปเกือบครึ่งหลอดเตะซ้ำไปตายเป็นที่เรียบร้อยครับ ได้เวลาไปตีบอสแล้วเผื่อคนอยากดูเกลวินตีบอสนะครับ เกลวินมี passive โดยการลด damage ulti อีก 40% ถึงเขาจะ ulti มาก็เข้าแค่ 60% นะครับ ขอที่ใช้เป็นคอราชาทะเลลึกก็ได้ เอาเกลวินยืนหลังเลยนะครับ โอเค เป็นเซตนี้แล้วกันในการตีบอสนะลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคเตะวายุสลาตันเปิดไปก่อนเลย damage เข้า 30,000 เตะซ้ำไปโอเค 25,000 แล้วก็ราชาทะเลลึกครับผมรวมมาทะเลลึก 27,000 นะ ซ้ำไปต่อ 25,000 โดนสะท้อนตายไปแบบรัวๆที่ไม่ตายเพราะว่า เราหนานะง่ายๆเลย อ่ะเตะวายุสลาตันครับผม 54,000 นะเตะซ้ำไปอีกโอเคสวยงามประวัติสูงสุดแน่นอน <laughs> โอเคประวัติสูงสุด 203,000 นะ แล้วเราก็ต้องเก็บเอาตั๋วเอาอะไรไปเปิดอีกนะเราจะ ได้ของนะครับผมไปอัพเกลวงเกลวินนะ ชิ้นส่วนปีศาจนะครับฮีโร่เหรอชิ้นส่วนปีศาจนะ ต้องเปิดอีก10ครั้ง เปิดอีก ครั้งนึงก็ได้ชิ้นส่วนฮีโร่แล้วอ่ะ ตอนนี้มีเปิดการ์ดฟรีป่ะเนี่ย มีอยู่นะครับผม โอเค มาแล้วครับตูม
Z 字の怪人情報見たか？
ตัวละครที่ได้ซ้ำดีแพดนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผม ID นี้ขายที่350 บาทมีดองตัวดำ45ใบแล้วก็เกลวินนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับตัวเกรียนๆแบบนี้โอเคครับขอบคุณครับ
8 ですか、8。